เมนูวันนี้คืออ่อมน้องวัวนะคะ นะคะ
ก็พอดีวัวออกลูก
อ่า
ก็เลยอยากเอาน้องวัวมาให้ลูกกิน
อืม
ก็เลยเดินทางมาจากร้อยเอ็ดนะครับ
ร้อยเอ็ด
อยู่ใส่ละน้องวัว
อันนี้คือสิ่งที่อยากเห็นมากเลยค่ะ น้องวัวนะคะอืมอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นด้วย หอม หอมใบชะพลู
หอม
สวัสดีค่ะป้าตี
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้ป้าตีมีเมนูอะไรคะ
อ่อมน้องวัวนะครับ
อะไรนะคะ
อ่อมน้องวัว
น้องวัว
ครับ
ป้าดคือได้กินของดีแท้
นะครับ
อ๋อคุณแม่คุณพ่อมาจากร้อยเอ็ดอ๋อมิน่าเห็นในครัวของเยอะๆนะคะ อ่านะคะ
นี่ก็ใส่ตะไคร้ด้วย
ขั้นตอนแรก
ซึ่งต้มน้ำใส่พริกไปครับ
อ๋อ ต้มน้ำแล้วก็ใส่พริก
ใส่ใส่ลูกโดดนะครับ
อ๋อ ลูกโดด อันนี้ก็เป็นพริกที่มาจากที่บ้านใช่ไหมคะที่สวน
ลูกโดด ใช่ครับ วัตถุดิบสำคัญก็คือนี่เลยครับ
อะไรคะ
ผักนางเลิศครับ ผักอีเลิศ
ใบชะพล
<laughs> หรือใบชะพูนั่นูเองครับ
อ่าภาษาไทยคือใบชะพลูนะคะ
อ่าใบชะพูนี่ต้องมีเลยนะครับใส่อ่อมน้องวัว
เพื่ออะไรคะ
กบกลิ่นคาวนะครับ
อ่า
แล้วก็จะมีหอมนะครับ
ต้นหอม อยากอยากเห็นขั้นตอนแล้วค่ะ
จริงๆก็ วัตถุดิบอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะให้แม่ครัวมานะครับ
แม่แม่ครัวหัวป่า
อ่าเดี๋ยวจะมีแม่ครัวมาทำให้นะครับ
รอดูนะคะว่า มีวิธีขั้นตอนอย่างไร แล้วก็พอสำเร็จแล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ เมนูวันนี้คืออ่อมน้องวัวนะคะ เป็นอันนี้ ซื้อมาหรือยังไงคะน้องวัวนี่ที่มาของน้องวัว
อันนี้เป็นน้องวัวที่บ้านนะครับพอดีแม่เลี้ยงวัวไว้
อ๋อที่บ้านเลี้ยงวัวด้วยนะคะ
ใช่ ก็พอดีวัวออกลูก
อ่า
ก็เลยอยากเอาน้องวัวมาให้ลูกกิน
อืม
ก็เลยเดินทางมาจากร้อยเอ็ดนะครับ
ร้อยเอ็ด
มาเยี่ยม
เยี่ยมพร้อมข้าวใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ข้าวใหม่ด้วยหอมๆนิ่มๆใช่
ข้าวใหม่ได้ข่าวว่าหอมแล้วก็นิ่มมาก ถ้ามีกลิ่นออกในในเอ่อ YouTube ได้นี่เพื่อนๆก็จะได้กลิ่นเนาะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูแม่ครัวกันเลยนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ แม่ต่อย อันนี้แม่ครัวมาแล้วนะคะ หั่นตะไคร้นะคะ ตอนนี้น้ำเดือดๆ ตามด้วย ผักผักอีเลิศ
อืมมันก็ปู
อ่า อันนี้ต้องใส่ตอนน้ำเดือดใช่ไหมคะ
จ้า ตำพริกใส่ก่อน
พริกอ๋อพริกที่อยู่ในหม้อนี่คือลูกโดด
อืม
นะคะแล้วก็ต้องโขลกพริกใส่ด้วยนะคะ
นี่ใส่แล้วน้องวัว
อันนี้คือสิ่งที่อยากเห็นมากเลยค่ะน้องวัวนะคะ คุณตรีคะช่วยแม่หาน้องวัวด้วยค่ะ
ตุลาง ปิดอันนั้นไว้
ตู้ก็จะเต็มไปด้วย
วันนี้นะพอพ่อกับแม่มาหาทุกครั้งนะคะตู้เย็นใหญ่ๆของเราก็จะเต็มไปด้วยเสบียง
ทันมาแล้วอ๋อ
อันนี้คือวัตถุดิบนะคะก็คือ
ทันมาแล้วเอาลงมาได้เลย
น้องวัวอันนี้แท้แน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นวัวของเราเองนะคะออกลูกมา อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ
ไปกินปีละเทือนะ
อืม
อันนี้แช่แข็ง
ออกปีละเทือ
อีตู่ภาษาอีสานภาษากลางก็คือ
จ้ะ
แมงลักนะคะ
มีแมงลัก แล้วก็มีใบชะพลู แล้วก็มีต้นหอมเนาะ
ใบชะพลูนี่คือใส่ไปแล้ว
แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกด้วยนะแม่นบอก
แม่น
อันนี้คือใส่พริกนะคะที่แม่โขลกไปเมื่อกี้นะคะ น้องวัวเรายังแข็งอยู่ เราแช่ช่องฟรีซไว้
ต้องแช่ไว้เพราะว่ามันอยู่หลายวันเด้แม่อยู่อยู่คนละหม้องกับลูกเนาะต้องแช่เย็นไว้
ใส่สองอันเลยบ่แม่
หึ
ใส่สองถุงเลยบ่
อันนั้นน้ำอันนี้เนื้อมัน
อ๋อ กีใส่น้ำนะคะคราวนี้จะใส่ต่อนแล้วนะคะทีเนี้ยอันนี้คือต่อนน้องวัว อันนี้นี่เวลาได้ได้น้องวัวมานี่ก็ต้องมันเป็นของอร่อยนะคะปีละครั้งก็ต้องแบ่งให้ญาติญาติทานด้วยกันนะคะจะได้ อร่อยทั่วถึง
มันแข็งค่าหักเลยถามแม่ค้ากันปล่อยมันแล้ว
อืม เนาะ
ต้องใช้ไฟ
ถ้าเขาขายเขาก็ได้หลายนี่เขาบ่ได้ขาย เขาแบ่งพี่น้องกิน
แพงนะครับเวลาไปซื้อกิน
อืม อืม เขาแบ่งพี่น้อง
น้องวัวเนี่ยเหรอคะ
ก็จะขายตามริมทางเนาะของฝากตามริมทาง
อืม
ตามริมทางงัวน้ำฟาร์มน้ำนั่นเขามันบ่แซ่บ
อืมชอบชอบ ได้สว่างตรงนี้สวยมากเลยขั้นตอนต่อไปนี่คือรอใช่ไหมคะ อันนี้แม่บอกว่าต้องใช้ไฟแรงนะคะ
ก็ไฟพอปานกลางนี่ล่ะ
อ่าตอนนี้นะคะแม่ก็เตรียมผักนะคะเป็นต้นหอม บางทีซื้อกินก็ไม่อร่อยเหมือนทำเองนะส้มตำนะ เราก็มีปลาร้านะคะ
อืม
อันนี้ปลาร้าแม่กับพ่อก็ทำมาให้นะคะ
ทำเอง
ทำเองด้วย ปลานี่ก็คือปลาที่มาจากหนองของที่นาเราเองเนาะ
อืม
วิถีชาวอีสานของเรานะคะ หมักปลาร้าทานเองเอาแม่เขาใส่ตะหมองหมองอันนี้หัวมันติ
หัวเราก็ใส่ก่อนอันนั้นใส่ทีหลังมันสิเปื่อยโพดหัวมันถูกอันนั้นเราใส่แล้วเราก็จั่งปรุง
เนื่องจากฟีดไว้นะคะ น้องวัวก็จะแข็งมาก
อืม
โอ้แม่บอกว่ามันสวยมาก
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าสวยยังไงนะคะ
อืม
แม่นกไม่เคยกินนะคะ
น่าอร่อย อืม
แต่ครั้งแรกเหมือนกัน น้องไอทีก็จะครั้งแรกป้าตีเคยทานไหมคะ
ปีปีนี้ยังไม่ได้ทานเลยครับ
อ๋อแต่เคยมาแล้ว
กิน
อืม
กินตลอด แต่ปีนี้ยังไม่เคย
ปีปีที่แล้วก็มีแต่ว่าเขาไม่กล้ากินไง แต่ปี
ไม่ไม่ไม่เคยไปซื้อกินตาม
มัน
ปี
มัน
ข้างทาง
นี้จะลองกินอยู่
ก็จะมีปีละครั้ง
ละลายแล้วใช่ไหมคะตอนเนี้ย
อืมละลายแล้ว
เมื่อกี้มีสองถุงมาใช่ไหมคะ ถุงหนึ่งเป็นน้ำ ถุงหนึ่งก็เป็นเนื้อนะคะ ตอนนี้ละลายแล้ว
อืม
อืมอยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นด้วย หอม หอมใบชะพลูสำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่ก็จะใส่ปลาร้านะคะ น้ำปลาร้านี่ แม่กับพ่อทำเองนะคะ อ่า
ใส่ไปแล้วพริกน้ำปลาเกลือ
น้ำปลา
เดี๋ยวซิมจั่งใส่ทีหลังน้ำปลาถ้ามันเค็ม
ต้องหันแม่ใส่เกลือไปแล้วแม่นบ่
อืม
ใส่เกลือนะคะ แล้วก็
ใส่เกลือใส่ชูรส
ชูรส
รอให้มันเดือดก่อนบัด
เมื่อกี้แม่ก็ใส่เกลือไปแล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลายังไม่ใส่ใช่ไหมคะ รอ
อืม
รอ รอชิมก่อนว่ารสชาติเป็นอย่างไร นี่บ้านเราก็จะใส่
กลัวมันเค็ม
ผงนัวนะคะด้วยนะคะ ผงนัว ผงชูรสนะคะ ก็ใครไม่กินผงชูรสก็ไม่ต้องใส่
หอมหัวหอม
อ่า น้ำเดือดแล
อืม้
ว คราวนี้ใส่ หอมนะคะ ต้นหอม หอม อันนี้เป็นตรงส่วนหัวของมันนะคะ ส่วนใบยังไม่ใส่ มันจะ เปื่อยก่อนนะคะ รีไฟลง เล็กน้อย ค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นใบนะคะ เมื่อกี้ใส่หัวไปแล้ว ชุดส่วนหัวมันจะ เปื่อยช้า อันนี้จะเปื่อยเร็วกว่านะคะ
เอิ้นตีมาซิมกันหน่อย เอิ้นตีมาซิมกันหน่อยซิม
เสร็จแล้วเหรอครับ
อืมซิม
เสร็จแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้รอมานาน
<laughs> กลิ่นหอมมาก
ปีละครั้ง ปีละครั้ง
ยั่วมากเลยค่ะ คราวนี้คงจะได้ทานจริง
เดือดไป เดือดแล้วไป
เดือดแล้ว
ๆเดือดแล้วค่ะ อู้ เดือดปุดๆๆเลยอ่า
เอาผักใส่
ขั้นตอนต่อมาแม่ก็ใส่ใบ
หอม
เอาเอาคน
หอมนะคะ
หอมลงไปเลยนะครับ
อืมใส่ผักเยอะๆมันจะอร่อย
ผักใส่เยอะๆ เพราะว่าบ้านเราขายผักนะคะ
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าน้องวัวมันหายาก
<laughs>
<laughs> เวลาแกงทีเราต้องใส่ผักเยอะๆ เออ
แต่ผักนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าแม่นกชอบกินนะคะ หอม แต่หอมมากเลยอ่ะ หอมทะลุจอ
ซิมมานี่
มันเป็นของแซ่บที่หายากนะครับบางคนบางคนก็ไม่กล้ากินนะครับ
จริงๆหรอ แม่นกยังยังไม่กล้ากินค่ะ
บางคนบอกว่ามันคือรกมันไม่เคยไม่กล้ากิน
อืม มันก็เหมือนเนื้อวัวนี่เนาะ
ใช่
มันก็คือเนื้อวัวปะ
แต่ว่ามันก็คือของที่
อืมวัว แต่ว่ามันอร่อยกว่าเนื้อ
หายาก
ของอร่อยหา
มัน
เหมือนไข่มดแดง
ยากครับ
อืมเออ
แต่หายากกว่าไข่มดแดงอีกใช่ไหม
ใช่
อืม
หอม
เดือดไป
อร่อยมาก
อืมเดือดเอาผักอีตูใส่บ่
อืม
ขั้นตอนสุดท้ายคือผัก ใบแมงลัก
แต่ว่าต้องทำต้องทำให้ดีนะครับไม่งั้นในคาว
อ๋อ มันมีคาวด้วยเหรอคะ
ใช่มันจะคาวด้วย
อ๋อ
เพราะว่า มันคาวเราถึงต้องใส่ผักเยอะๆ ใส่ใบชะพู ใส่ตะไคร้
ตะไคร้
ก็เหมือนเครื่องแกงทั่วไปนะครับดับคาวนะครับ แมงลักก็จะหอม
คิดถึงแม่มูลกับพ่อบุญจังเลย ต้องอยากกินแน่เลย ถ่ายรูปไปให้แม่มูลกับพ่อบุญดู อันนี้เหมือนตัวเองทำเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้ทำนะคะ แค่มาคนเฉยๆต้องให้ผู้ชำนาญทำ
ชิมผักมันสุกแล้วก็เอาปิดมันเปียโพดมันบ่แซ่บ
โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ผักก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
ใส่ใบแมงลักก็คือขั้นตอนสุดท้าย
ใช่ครับ เราก็จะกินกับข้าวเหนียวนะครับ
ก็ต้องรอตอนชิมพร้อมหน้ากันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเราจะไปทานอ่อมน้องวัวกันนะครับ ก่อนจะไปชิมกันก็ฝากกดไลค์ subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปทานอ่อมน้องวัวกันครับ อร่อยมากเลยนะครับ อ่อมน้องวัว สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ